อัปเดตข่าวสารอนิเมะกับช่อง Thasa g กับอนิเมะอย่างเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็กำลังดูฉากความเข้มข้นรวมถึงฉากความน่ารักของตัวละครอย่างอากาเนะใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วครับทุกคนเนี่ยก็อาจจะดูมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่เจ็ดนะครับ แต่ว่าตอนที่แปดเนี่ยได้มีการเลื่อนกำหนดฉายตอนที่แปดนะครับ โดยอนิเมะได้เลื่อนไปเป็นวันที่ เจ็ด มิถุนายนจากกำหนดฉายเดิมในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ ก็เรียกได้ว่า ฝันไปเลยนะ เราก็ต้องรอต่อไปนะครับ โดยที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีรายการพิเศษแทนนะครับ เราก็ต้องรอดูนะในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ ก็เรียกได้ว่าไม่น่ามาเลื่อนเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะอยากดูเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารอนิเมะสั้นๆจากช่อง Thasa g เพราะถ้าหากอย่างนั้นแล้วถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตข่าวสารอนิเมะใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป